มาเก็บสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ปลูกเอง <laughs> คนอื่นปลูกนะคะ ไม่ใช่เราปลูก นี่ดูทุกคนลูกใหญ่ๆแบบนี้เลย
พอเจ้าของบ้านมาก็บอกให้ไปซื้อที่บินซินซูนั่นนะ
นี่ใหญ่ๆแบบนี้เลย <laughs> อันนี้ต้องเงียบๆนะคะพอดีข้างบ้านเขาไม่อยู่
บอกว่าคนสตรอเบอรี่กินหมด ไปซื้อที่
อันนี้ของข้างบ้านนะคะ ต้องเงียบๆนิดนึง เราจะมาเก็บเสียงดังไม่ได้ เราเอาแค่ตะกร้าเล็กๆมาเอง <laughs> ตะกร้าเล็กมากทุกคน เนี่ยทุกคนดู คือมันฉ่ำมากแล้วอะ ถ้าไม่เก็บมันก็คือ มันกินไม่ได้แล้วเนาะถ้าจะไม่เก็บ
เก็บถ้ามีใครกิน ไม่มีใครกิน
นี่ เราต้องมาเก็บเพราะมันไม่มีใครกิน เราก็เลยต้องเก็บ
ก็ทำสวนสวยอยู่นะนั่นนะ
เป็นไงน่ากินไหม น่ากินเนาะ แล้วเราเก็บแบบมันฉ่ำๆอ่ะทุกคน เอามาช่วยแม่เก็บหน่อย มันเยอะมากเลยลูก มาช่วยแม่เก็บหน่อย <laughs> นี่ดู
โอ้ยลูกแดงเต็มเลยมัน
แดงมาก
นี่นี่ เนาะข้างหลังหน้าบ้านเขาก็มีเหรอ
แดงฉ่ำแล้วก็แบบไม่มีใครเก็บกินอ่ะทุกคน ของเพื่อนบ้านนะ
มันเปียกลูกนี้แดงฉ่ำมากเลย
เนี่ยเก็บมาฉ่ำๆทั้งนั้น
อืม อืม
หวานไหม
หวาน
จริงดิ
อืม
มันเยอะอ่ะ
อืม
เขาก็ปลูกห่างๆนะ แต่บอกว่ามัน เนี่ยทุกคน มันก็จะประมาณนี้เลย ดูสิ ดูสิ เนี่ย ดู ขนาดนี้เลย
ไปกิน
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปเก็บเชอรี่นะคะ ทุกคนต้องติดตามนะ เฮ้ยลูกัสกินไหมลูก
แต่พันธุ์ด้วยนะ
เอาไหม
ก็จะออกแดง
อันนี้อร่อย
บางวันก็ออก
แม่ชิมนะ
แดงนะ
เดี๋ยวเอาไปวัดกันในบ้านก่อน
Nine, another nine.
อันไหนลูก
มันเป็น อันทิ้งไปสี
ปุ๋ยนี่ไงที่ปุ๋ยเอามาทำ
มันสว่าง
ยำเนี่ยปุ๋ย ลูกอะไรเนี่ย
โอ้ my god เจอไอ้ทากละ
ลูก ปุ๋ย
ฮะ
ลูกนี่ที่ปุ๋ยเอามาทำยำเนี่ย ใช่ไหม
<coughs> ไม่มันเหลือแค่นี้หนอนกินเหรอ
ยำอะไรนะ
กล้าถามว่าอันนี้อะไรเว้ยพี่น้อย กล้าถามว่าอันนี้อะไรดำๆพี่น้อยดู ดู
สไนล่ะ
อันกำลังมาละ
นี่มันจะหวานหวาน
ทุกคน เนี่ย คืออันนี้คืออร่อยเลยอ่ะ อุ้ย เนี่ย แบบนี้คืออร่อยเลยอ่ะ เพราะมันฉ่ำมาก
สวนเขาก็สวยดีนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเก็บเชอร์รี่ แล้วเดี๋ยวราสเบอร์รี่แดง ปุ๋ยก็จะพาไปเก็บราสเบอร์รี่อีกนะคะทุกคน เพราะว่าเราเก็บทุกปีอยู่แล้วราสเบอร์รี่อ่ะ สุกจนฉ่ำจนหลุดไปแล้วอ่ะ มันหลุดไปเลยอ่ะเนี่ย มันเน่าไปแล้วด้วยแหละ
ก็ติดก็สุก
เนี่ย
เอ๊ะ Her kan du ha
แต่ก็อย่างว่าละเนาะมันออร์แกนิกอะทุกคนมันก็คือมันธรรมชาติอะปลูกเอง ฉ่ำๆนะจ๊ะทุกคนฉ่ำๆฉ่ำๆนะ อันนี้คือออร์แกนิกเพราะว่าปลูกเองไม่ได้แบบว่าใส่สารเคมีอะไรเลย อันนี้อ่ะสุกจนเละไปแล้วอ่ะเละไปแล้วฉ่ำๆฉ่ำๆไปไหนล่ะ
ห้องดูหน่อยเนาะ
กินเพลินมาก โอเคได้แล้วนะคะทุกคน ได้แล้วนะคะเชอรี่นะคะเชอรี่ก็เริ่มแดงแล้วนะคะทุกคน เนี่ยอย่างลูกนี้อะค่ะ ทานได้เลยนะคะแต่ว่า ถ้าเราแบบอยากจะอร่อยอร่อยก็แบบให้เขาฉ่ำกว่านี้ ดูสิอุ้ยสวยอะทุกคน สวยมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปที่สวนเชอรี่นะคะ อันนี้เป็นต้นที่ปลูกที่บ้าน ไม่ใช่ต้นที่สวนมันก็จะแบบประมาณนี้ ถ้าว่าไม่ดกก็แบบดกอยู่นะเนี่ย ทุกคนดูลูกนี้สิ ดูลูกนี้สิดูทุกคน สวยอ่ะ สวยมาก
Sjå, du låser inne.
ๆดูสิ
Hele sånn.
สวยสวย